สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาแว่นไว้ใส่ก็ลองคลิกใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นแว่นกันแดด เป็นเลนส์กระจกครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ รถปี 2003 เครื่อง 2,000 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะ สภาพสีและภาพโดยรวมภายนอกก็ถือว่า 80% นะครับ ใครสนใจลองชมดูก่อนได้เลย เผื่อมีคนหารถขนาดใหญ่นะครับ ไปใช้งานนะครับ เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นั่นเลยฮะ ชวนชมนะครับ ก็ถ้าใครชอบสนใจยังไงก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Camry Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อน เครื่อง 2,000 auto ระบบไฟฟ้านะฮะ สนใจไปทดลองขับได้เลยนะครับ แถวประชาสงเคราะห์นี่เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไปทดลองขับแล้วท่านก็จะรู้ได้ว่ารถยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ยางยังใช้งานได้อีกนาน สภาพภายในไม่เคยโดนชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมดูท้ายได้เลยครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าใครต้องการรถเอาไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็ในสไตล์ของ Camry แต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ก็ยังมีแอร์หลังนะครับ ห้องโดยสารเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงาน ในราคา 119,000 บาทนะครับ ทริคของผมก็คือไปเจรจาต่อรองนะครับ ทดลองขับได้เลยนะครับ ก็ราคาแบบนี้สนใจหรือเปล่า ตัวนี้มีม่านหลังนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครสนใจหารถเอาไปใช้งาน นี่นะครับ ยางก็ยังใช้งานได้อีกนาน ภายนอกภายในเห็นไปแล้วนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ไปต่อรองเจรจาพูดคุยกันดูได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าพี่น้องยังไม่มีรถที่ถูกใจก็กดติดตาม กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาท่านก็จะได้เข้ามาเลือกมาชม มาจัดไปได้ตามความเหมาะสมและตาม ทรัพย์นะครับ ถ้าทรัพย์ใครถึงก็จัดได้เลย ขอบคุณ